นี้พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดพะเยากันนะคะ ทางด้านของจังหวัดพะเยาค่ะ ในส่วนของพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดพะเยานะคะ ได้มีการเตรียมความพร้อมเกี่ยวกับนะคะการสร้างอาชีพเพื่อก้าวสู่การรับรองความรู้ความสามารถค่ะ นายประทีปทรงลำยองรองอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ท่านก็เป็นประธานเปิดโครงการเตรียมพร้อมช่างฝีมืออาชีพเพื่อก้าวสู่การรับรองความรู้ความสามารถจังหวัดพะเยา เพื่อประชาสัมพันธ์ส่งเสริมให้ทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นทั้งนายจ้างลูกจ้าง หรือผู้ประกอบอาชีพ ประชาชนหรือผู้บริโภค ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการรับรองความรู้ความสามารถทำให้ได้รับการบริการที่ดีมีคุณภาพ แล้วก็ได้รับการคุ้มครองความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินจากอันตรายที่เกิดจากการทำงาน ณ ศาลาประชาคมจังหวัดพะเยา ซึ่งผู้เข้าร่วมโครงการค่ะก็ประกอบไปด้วยผู้ปฏิบัติงาน นายจ้างในสถานประกอบกิจการ ผู้ประกอบอาชีพอิสระรับเหมางานช่าง นักศึกษาระดับอาชีวศึกษา ในสถาบันการศึกษา ในพื้นที่อำเภอเมืองพะเยา แรงงานนอกระดับและประชาชนผู้ที่สนใจจำนวน 450 คนค่ะ
ครับซึ่งกิจกรรมภายในงานนะครับประกอบไปด้วยการเสวนาหัวข้อการเตรียมช่าง มืออาชีพเพื่อก้าวสู่การรับรองความรู้ความสามารถโดยผู้แทนจากสำนักมาตรฐานและทดสอบฝีมือแรงงานสำนักงานรับรองความรู้ความสามารถและศิษย์เก่าของสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดพะเยาที่ประสบความสำเร็จในสาขาช่างไฟฟ้าภายในอาคารและช่างเครื่องปรับอากาศในบ้านด้วยครับ